ดึกดืยดึกดืยดึกดำดืย <laughs> อะไรก็สวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Plants vs Zombies กันอีกแล้วนะครับผม อยู่บ่อยๆเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีน้องคนหนึ่งนะผมมาบอกผมนะผมว่า
พี่ครับพี่ครับสอนเล่นด่าน สิบสี่ map กลางคืนหน่อยครับพี่
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นด่านนี้นะผม map กลางคืนใช่ปะด่านนี้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะผมเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เราไปสอนกันในตัวเลยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วไปเลย ซึ่งด่านนี้นะผมมันก็จะทำ ซึ่งด่านนี้นะครับ มันก็มีภารกิจนะครับผมคือจะให้เราเนี่ยทำพระอาทิตย์นะผมให้ถึง ห้าพัน พระอาทิตย์เลยนะครับ ก็ถือว่ายากอยู่นะครับ ห้าพัน พระอาทิตย์ในด่านเดียวเนี่ยนะครับแถมนะครับแถมแถมในด่านนี้นะครับมันยังไม่ให้สร้างตัวที่สร้างพระอาทิตย์ได้ด้วยนะครับโอ้ my god แล้วก็มัน fix มาให้เราสองตัวนะผมก็คือเนี่ยนะครับไอ้นี้สร้างพระอาทิตย์ได้แค่หนึ่งตัวนะผมให้ซอมบี้แดกแล้วก็เมื่อเรายิงนะครับ มันจะสร้างพระอาทิตย์ให้กับเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมพร้อมกันก่อนเลยนะครับ เอาอันนี้ไปนะครับ นี่ถั่วฟรีไปเลยนะครับ แล้วก็เอาระเบิดไปสักหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลืออะไรดีวะเนี่ย แล้วก็อะไรอีกสักอันวะ ระเบิดก็เอาไปแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาสายฟ้าไปด้วยสักอันไหมเนี่ย โอเคครับ เอาตัวดีดไปอีกสักตัวก็แล้วกันนะผม ไปดูกันเลยนะผมว่าเราจะสามารถทำภารกิจนี้ให้เสร็จได้หรือเปล่านะผม โอเค ลุยกัน มาแบบ โอ้โห ให้เรามาแค่ร้อยเดียวนะครับ แล้วเราก็ต้องสร้างตัวฟรีให้ได้เยอะๆนะครับ นี่เอาไปก่อน เออ ป๊อปมากันไปนะครับ ยิงไปก่อน แล้วก็ไอ้นี้ก็แดกไปด้วยนะครับ นี่ มาแล้วเหรอ เร็วมาก ให้มันแดกอันนี้ไปก่อนเลยนะครับ นี่แดกไปก่อนเลย แล้วก็เราก็จะได้อะไรอ่ะ ได้พระอาทิตย์จากมันมานะครับ อ่ะ กินไปก่อน นี่เอาไปอีกนะครับ วางให้ครบเลย เก็บมาได้แล้วนะครับ ได้มาแล้วสองร้อยนี่ โอ้ยสองร้อยก็ฉ่ำแล้วนะ บอกเลย ประมาณนี้เนี่ยฮะ มันจะได้พระอาทิตย์มานะครับ เจ๋งเป้งมาก โอเค มาอีกแล้วนะครับ เราก็ให้มันแดกไปเลยนะครับ นี่ แดกไปอย่างเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยิงไปอีกนะครับ น้องฟรีก็ถือว่าร้อยเหมือนกันแหละนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ของฟรีก็มีในโลกนะครับ ของดีฟรีๆของฟรีดีๆสิไม่ใช่ฟรี <laughs> ของฟรีดีๆนะครับ ก็มีในโลกเออวางไว้อีกหนึ่งนะครับ โอเค ให้มันแดกไปเลย ยิ่งอ่าตัวแข็งแกร่งนะผมให้มันกินไปเยอะๆเลยนะครับ ให้มันกินตัวนี้ไปเลยนะครับ อาทิเช่นตัวหัวเหล็กอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะได้มาเยอะมากเลยนะครับ นี่ได้มาอีกแล้วนะครับ โอเควางไว้ด้านหลังก่อนนะครับ เราป้องกันอย่าให้มันเดินถึงนะครับ โอ้ยได้มาอีกแล้วเหรอ อันนี้ก็แดกไปเลยนะครับ โอเคเนี่ยครับ ตัวหัวเหล็กแบบนี้ก็ใส่ไปเลยครับผม อือเราก็ยิงไปอีกนะครับ น้องฟรีก็ยิงไปด้วย อันนี้ก็จัดไปอีก อันตีนะครับ ใช้ใส่กับตัวนี้อย่างเดียวเลยนะครับ นี่ เออ ยิงกันหน่อยป๊าป๊าโอ้ยด้านบนมาว่ะเฮ้ยระเบิดไปเลยนะครับตัวนี้ อ่า มันจะทำให้เราเสียหลักนะครับตัวนั้นเนี่ย ฉะนั้นใส่ระเบิดไปเลยครับผมไม่ต้องกลัว มาแล้วนะครับโอเคอันติใส่อันนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ใส่กับตัวถังไปนะครับ มาอีกนะครับใส่กับตัวนี้ไปอีกหนึ่งนะครับใส่ไปเลยโอเค อันนี้ก็ให้มันกินพวกหลุมศพไปก่อนนะครับ ปึ๊บเก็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 บโอ้โหได้เยอะเลยนะเนี่ยเออ มันได้น้อยจริงนะครับแต่ว่ามันได้มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับเนี่ย ปึ๊บไป ยิงไปก่อนเออ ไหวหรือเปล่า อันนี้มาอีกนะครับโอเคไอหัวเหล็กแดกไปก่อนเลยนะครับ เออ เราก็จะได้มาเยอะๆนะผมถ้าหัวเหล็กแดกไปเนี่ยปึ๊บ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 สามพันเจ็ดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยด้านบนมาถึงแล้วเหรอ ด้านบนนี่มึงจะเร็วเกินไปแล้วเนี่ยอ่าเก็บมาก่อน นี่ฮะเห็ดฟรีนะครับ กับตัวนี้นี่บอกเลยว่าสุดยอด สุดยอดกล้วยทอดเลย เออมาอีกแล้วเหลือไอ้เมืองระเบิดไปเลยครับสองตัวนั้นเออ จัดการไปเลยนะครับไม่งั้นมันจะทำให้เราเป็นแกะหมดเลยนะ ไอ้ตัวนั้นตัวบันไล ปึ๊บกินไปก่อนไอ้ยักษ์มาแล้วนะครับตอนนี้ไอ้ยักษ์มาแล้วเออนี่ก็จัดไปก่อนอันนี้ก็ดีดออกไปก่อนเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บให้มันกินไปก่อนดีไหมเนี่ยอ่า กินไปอีกนะครับเออ เราก็จะได้ยิงมาเยอะๆนะครับนี่ ปึ๊บยิงไปอีกโอเคมันสต็อปไปแล้วนะครับด้านบน เออห้าพันแล้วนะครับตอนนี้โอ้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเห็นเปล่านะ โอเคครับระเบิดไปเลยตรงนี้ตุ้ม เออเรียบร้อยนะ ไอตัวแกะนะครับไอตัวพ่อมดมานี่ บันไลชิบหายเลยนะครับ มาเลยครับรอบนี้ก็กระหน่ำ summer sale ไปอย่างเดียวเลย เออไม่ต้องอะไรแล้วนะครับเพราะว่าภารกิจเราเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ระเบิดไปเลยปุ้ม อ่า ตายยัง ด้านล่างยังไม่ตายนะครับ นี่ จะไปก่อน รอดไหม รอดไหมเออปุดปาดช่วยกันปุดปาด ช่วยกันปุดปาดแป๊บเดียวก็ตายนี่โอเคเรียบร้อยครับ เราก็เอาชนะมาได้นะครับเห็นหรือเปล่าไม่ได้ยากเลยนะครับ อ่าฮะ เอาละครับเราก็มากันด่านเดิมเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมใช้ตัว Copy ไปด้วยนะครับผมซึ่งตัว Copy เนี่ยมันต้องซื้อนะครับแต่รอบนี้นะครับเราจะใช้แค่ตัวฟรีๆไปเลยนี่นะโอเคอัปเกรดไปก่อนไม่รู้เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยเลเวลห้าแล้วเหรอโอ้โห ชิบหายแล้วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาตัวฟรีๆไปอย่างเดียวเลยนะครับรอบนี้เนี่ยโอเคครับผมเอาไปประมาณนี้เลยนะครับไปดูซิว่ารอบนี้นะครับเราจะทำภารกิจเสร็จสิ้นได้อีกหรือเปล่านะครับผมลุยอ่าอยากให้ผมอ่าสอนด่านไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็ผ่านมั่วๆเอาทั้งนั้นนะ ผ่านมั่วๆทั้งเพเลยนะบอกเลยเอาหน่อยนะครับนี่ไป อันนี้ก็แดกไปอีกนะครับ ปึ๊บโอเค นี่สองไปเลยนะครับอันนี้มันแดกไปก่อนเลยนะครับ เฮ้ยได้นะครับรอบนี้น่าจะสู้ไหวอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าภารกิจเสร็จสิ้นได้หรือเปล่านะครับ มาแล้วครับอันนี้วางไว้ด้านหลังก่อนนะครับด้านหน้าให้น้องเล็กจัดการไปนะครับพี่ใหญ่เรา standby อยู่ด้านหลังนะครับนี่แดกไปก่อน ปึ๊บอันนี้กินไปอีกนะครับ มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับไอ้นี่เนี่ย ไอ้หลุมศพนะครับ อืม รอบนี้ไม่ได้พาระเบิดมาเลยเหรอชิบหายแล้วไปครับ ยิงไกลไปด้วย อันนี้ก็รอหน่อยนะครับนี่ด้านหน้าแดกไปก่อน อ่า ได้หรือเปล่าวว่ารอบนี้เนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจ นี่แดกไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแดกสิเออ เฮ้ยไม่ได้พาตัวระเบิดมาชิบหายแล้ว ได้ไหมวะเนี่ยเอ๊บ อ่ากินไปก่อน ไหนวะกินไปก่อนเลยนะครับโอเค ปึ๊บอันนี้ก็กินไปอีกนะครับ มาทิศเอาไป เออ ต้องไหวนะเว้ยต้องไหวนะเว้ยพวกแกเนี่ยเออ กินไปอันนี้มาแล้วนะครับตรงหน้านี่จัดการไปเลยปึ๊บมาเออเก็บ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  ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าคุณนี่ <laughs> โอ้บันไลโอ้บันไลจริงๆ เออแดกไปก่อน มาครับโอเคไอตัวพ่อมดตายหาไปแล้วนะครับ กลัวแต่ตัวพ่อมดอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้เนี่ยยิงไปแล้วก็อันนี้เก็บหลุมศพอันไหนดีวะเนี่ยอันนี้ก่อนปึ๊บโอเค กินได้ไหมเรียบร้อยเอ้าไม่ได้นะครับชิบหาย เก็บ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 ไอตัวหัวเหล็กมาตรงนี้ก็จัดไปเลย เอออันตีมาอีกแล้วนะครับอันตีมาแล้วก็ใส่ให้กับตัวหัวเหล็กอีกนะครับ นี่ มาเก็บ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  เฮ้ยกระหน่ำ summer sale มากเลยรอบนี้นะครับไม่ได้พาระเบิดมาด้วยนะครับ เพราะว่าระเบิดนั้นก็ต้องซื้อเหมือนกันนะครับนี่เราเอาแบบตัวฟรีๆมาเลยนะครับผม ปึ๊บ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 เก็บ อันนี้ไปอีกนะครับยิงไป นี่ด้านหน้ายิงไปเลย อันนี้ก็กินไปอีกนะครับ <laughs> กินหลุมศพไปก่อน เออ ต้องไหวนะเว้ยพวกแกต้องไหวนะเว้ยไอ้ยักษ์มาแล้วเหรอ ยักษ์มาแล้วก็ไม่เป็นไร เราน่าจะพอได้อยู่นะครับ อือ อันนี้ก็กินไปอีกนะครับผมเอ้ยนิดเดียวเท่านั้นนะครับโอเคถึงแล้วนะครับ เออดีมาก เว็บสุดท้ายยังไม่มาเลยเนี่ยภารกิจเสร็จสิ้นก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ พอได้อยู่โอเคจัดไปเลยครับตรงนี้อันติจัดไป เออปูด ปูดออกไป very good มาก ไอ้ยักษ์ก็ตายหาไปเลย มาครับตรงนี้จัดไปอีกอันนี้ไปด้วยนะครับมีอะไรก็ใส่ไปให้หมดเลยตอนนี้ เออมา สองปูดจัดไปปูดปาด มีอะไรก็ใส่ไปให้หมดแล้วครับภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว เออ เออ ด้านบนไปอีกเออ อันติไปเลยครับปึ๊บอันติไปอีกทีปึ๊บ เอาให้ตายเอาให้ตายหายหมด หมดยัง โอเคครับผม เรียบร้อยหอยชักตีนครับ ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับด่านนี้ อ่าได้ของขวัญมาด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ได้ของรางวัลมาด้วยนะครับคูณนู่นคูณนี่ไปนะครับ อาเจ และในด่านที่สี่นี้เราก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นไปนะครับมีด่านไหนยากๆอีกบ้างครับเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันนะผมถ้าอยากให้ผมเล่นด่านไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมผมก็จะเล่นให้ตามคำขอนะครับอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ